แกว่งแขนด้วยเออแขนแขนแขนอย่าให้มันมาทางนี้สิลูก เออ ไปเลยไปเลย มันก็จมสิคะ ถ้าแบบนี้ มันตีเหลือเลยคะ พยายามอย่าให้มันหนักดากไหมให้มันเบาดากไหม นะขามันอยู่ว่าขามันจะขึ้นนะขาที่ว่าลงนะ
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่ก็ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศยาม แลงๆกันจ้าพี่น้องค่ะเด็กน้อยเนาะค่ะน้องๆหนูๆแล้วว่ายน้ำจ้าพี่น้องค่ะ ก็จะเป็นรอบที่8เนาะค่ะเนาะ ของจอมจุนเด้อค่ะเด้อหรือ เป็นชั่วโมงที่9จ้าพี่น้องค่ะนี่ล่ะจ้า การ ฮอดชั่วโมงที่8แล้วก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เก่ง หรือบ่เก่งก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องค่ะขออย่างเดียวนะคะเนาะขอให้น้อง ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะพี่น้องคะแล้วก็ ตั้งใจเนาะค่ะเนาะเวลาห่าเที่ยตกน้ำเลิกลงน้ำเลิก
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
ห่าเทื่อ ไปคนเดียวหรือว่าไปกับหมู่กับเพื่อนเนาะจ้ะเนาะ
ยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่กับพาพี่พาน้องมา
ต่อไป
เล่นน้ำบรรยากาศดีๆคือเก่าละจ้า
ก็จะบ่ย้านน้ำจ้ะพี่น้องคะคันลงน้ำ
กับ
คันตกน้ำไปหรือว่าลงน้ำจั่งซี้เนาะ
น้องๆเนาะค่ะเนาะ จอมจุ้นจ้า
ก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้จ้ะพี่น้องคะ ยายหลานก็บ่ได้หวังหยังมากมายดอกค่ะพี่น้องคะบ่ได้หวัง ให้ว่าเก่งเกินไปเนาะจ้ะเนาะจั่งใดจั่งใดก็
ก็ บ่ได้เพื่อหยังดอกค่ะพี่น้องค่ะก็เพื่อ
ขอให้ช่วยเหลือตัวเองได้ละนะคะยายหลานก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ช่วยเหลือตัวเองได้เนาะจ้ะเนาะ
ก็เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อนะคะ
ในบางโอกาส จ้า
ชมไปเรื่อยๆเพราะว่า โคชเพิ่นก็สอนดีดีอยู่เดะจ้าพี่น้องค่ะเพราะว่าก็มีน้องใหม่เข้ามาเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าจะเป็นคนใหม่บ่ว่าจะเป็นคนเก่า เลาก็สอนไปเรื่อยๆแบบตามสเต็ปนะคะผู้ใดเข้ามาใหม่ก็คือเฮ็ดแบบ
ไปเลยไปเลยลูกไปเลย
เริ่มแรกเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่เข้ามา ก่อนหน้านะคะก็จะ
เดินไปเดินไปเดินไปไปเข้าห้องน้ำเลยเดินไป
อัปเดตไปตามขั้นตอนจ้ะพี่น้องค่ะก็แล้วแต่ก็เป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ละคนก็ บ่หลายเนาะค่ะเนาะ คอร์สหนึ่งก็ 12 ชั่วโมงล่ะค่ะพี่น้องคะ
ไปเลยลูกไปเลย เดินไปเลยน่ะ
เพื่อ
เดินไปตรงนั้นเลย
แต่ว่ามันก็บ่ได้เร็วเด้อค่ะเด้อนะคะเพราะว่าเด็กน้อยเนาะน้องๆหนูๆเนาะ
ข้าวปั้นเดินไปตรงนั้นเลย
ก็ผู้น้อยเนาะค่ะเนาะผู้น้อยก็แบบ
นี่ ข้าวปั้นเดินไปขอบนู้นก็ได้นี่นั่นน่ะขอบนู้น
ประมาณว่าเทิงเล่นไปนำเทิงเฮ็ดไปนำจั่งซี้เนาะค่ะเนาะบางคนนะ3มื้อ3อาทิตย์4อาทิตย์จั่งมาอีกรอบหนึ่งจั่งซี้แหมค่ะ มันก็เลย บ่ได้แบบบ่ได้ บ่ได้ฟิตปานใดนะคะพี่น้องคะบ่ได้ฟิตเกินไปเนาะก็ชมกันไปเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กับยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่ใน EP นี้เด้อจ้าเด้อนะ ชมต่อไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ
นอนที่แขนอ้าปากหายใจเข้าใช่เอียงข้างอย่างนี้ นอนหน้าลงด้วย ขา เวลาเราตีขาไม่แยกออก
สรุปแล้วเรามาเล่นหรือมาไหว้กันนะเพราะมันศึกษากัน
เราต้อง
อาทิตย์ โค้ชจัดให้หนักๆเลยนะน่ะให้สมอยากมาเลยนะน่ะ ที่ของไม่ใช่ ที่เป็นสองรุ่นไหนมาก เออสองรุ่นถามอยู่เดี๋ยวไม่คิดว่าจะมาอยู่ด้วย
ยืดแขนทำได้เองแล้วลอยได้เองหนึ่งสองสามมาหาคนเลยเอาให้ไกลเข้ามาแขน
ตอนที่เขาไปกระโดดน้ำ ประมาณ15 นาที
เอามา แขนต้องอยู่หลังตรงไหน แขนอยู่หลังหูยืดออก หนึ่งสองสามเข้าตีขามาโอเคเตะเร็ว โอ้โห สุดยอดเอาอีกนิด
แมน
หนึ่งสองสาม
เอานัดมันคือว่ามี
ไป
นัดมันคือว่ามี
โอเคเก่งมาก แบบนี้
บ่มีก็บ่เอา
คุณนารินไปไหน
เขาว่ากระจกห้องน้ำหลังพ่อแต่ว่าเอากระจกไอ้จูคือ
ซ้อมห้ามหยุดไปกลับไปกลับจนกว่าโค้ชจะให้หยุด เอากบอย่างเดียววันนี้กบเน้นๆ
โบขาหลังขาหลังมันเหลืออยู่
เป็นท้อใส่กันยัง
มันฝนตกฝนตกทุกมื้อเลย ฝนมันย้อย
เอาไปส่งน้ำด้วย
มันเปียก น้ำหัว ขาเด้อ ขา เอามาให้กำนันแหละ
น้องคนใดที่เรียนแล้วนะคะเนาะเรียนหลายชั่วโมงแล้วก็จะเก่งไปนำแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ล่ะค่ะของจอมจุ้นนะคะพี่น้อง
เยี่ยมมาก
จอมจุ้นก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะเริ่มตรงแล้วจ้านะคะ เริ่มตั้ง ตรงแล้วค่ะนะคะเริ่มจะ
ไปอีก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 เลยไปอีกเลย
ใกล้เต็มร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ จากที่มาอยู่ระหว่าง50-50ตอนนี้ก็ไปอยู่ระหว่าง70 80แล้วนะคะพี่น้องคะ ก็ถือว่าโอเคละจ้าสำหรับรอบนี้ของจอมจุ้นเนาะค่ะเนาะ ถือว่าโอเคอย่างมากๆเลยนะคะเด้อนะคะ ในความ ขยันของนางนะคะ3อาทิตย์มาเทื่อหนึ่ง2อาทิตย์มาเทื่อหนึ่งจ้ะพี่น้องคะ บ่ได้มา อาทิตย์ละครั้งเด้อจ้าเด้อนะคะ จะเป็น มื้อนี้เพิ่นมีเพื่อนใหม่จ้ะ เพื่อนใหม่ชุดสีชมพูนำกันนี่ล่ะเพิ่น
โอ้เสียงฟ้า
ก็เพิ่งจะมารอบแรกเนาะค่ะเนาะ
พี่น้องคะแหลกกว่าตรวจเลยทางคุณ
เป็นคอร์สแรกเพิ่นก็เลยจะดีใจจักหน่อยเพิ่นมีเพื่อนใหม่
ฝนเลยจ้า
เอา
<laughs> นี่ล่ะค่ะเนาะเด็กน้อยก็จั่งซี้ล่ะค่ะเร่งแหน่บ่ได้เด้อค่ะเด้อนะคะเร่งเกินไปก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะต้องตาม
เขาเรียกว่าไง
วินัยของเขาล่ะค่ะ
ตี
ว่าเด็กน้อยทุกมื้อนี้นะคะพัฒนาได้เร็วมากมากเลยเด้อจ้ะยายหลานก็จะบอกว่าหลานเจ้าของเก่งบ่บ่ได้เก่งหยังดอกค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าก็ไปเรื่อยเรื่อยค่ะอัปเดตเนาะค่ะเนาะให้พี่ให้น้องได้ชมไปกันตลอดเลยจ้านะคะจนกว่าสิจบคอร์สจ้าแต่สำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยจ้า
เวลาหนูตีไม่ขา ตรงนี้ใช่ไหมที่ผมจับหนูไม่งอให้ขาตรงมาตีเร็วๆห้ามงอขา เนี่ยเวลาหนูตีขาหนูตีอย่างนี้หนึ่ง ไม่ยกขาสูงขาชิดขาชิดขาความไม่ชิด ขาลงไม่งอไม่งอไม่งอเข่าไม่งอเข่า
คุยภาษาตำรวจ คุยแบบไม่กับกูเนี่ยคือกับศูนย์ที่ถามไหนกูจะตอบสี่ศูนย์คุณก็ใจถึงง่ายเนาะเวลาที่คุณบอกคน
มีมาขั้นต่อขั้น โอ้
อย่าเพิ่งงอ
ไหว ไปฟ้องอย่างคุณใจถึง
คราวนี้ยืดแขนมาข้างหน้าพร้อมดำน้ำแล้วเตะขาด้วย
หึงหวย หึงหวยตัวหึงหวยตัว
หนึ่งสองสามตีเร็วๆไม่งอไม่งอขาไม่งอขา เอาหัวลงนี้ โอเค โอเคเตรียมตัว พี่ได้ยังสองคนได้ยัง ยัง ผมขอเอาใหม่เดี๋ยวได้
ไปเหนื่อยแล้ว
เตรียมตัวพี่เรโน่มา หน้า
มหาลัย
บิดหน้าฝั่งขวาด้วย
นี่มหาลัยเหรอสิโอ้
ฝั่งขวา
มหาลัย
ใส่ภาษา
แว่นไม่ใส่อ่ะ
โอ้มันไปเรียนไป
ใส่แว่นก่อน
อ๋อ
เรียนแม่การเรียน
มาดูพี่ด้วย
มาไปกองไป
พี่ประยุ
มอ
ได้สักรอบยังออกกำลังกาย
ได้หนึ่งรอบครับ
หลับแล้ว หน้าฝั่งนู้นนะฝั่งขวานะ
แต่พร้อม แม่คุณใส่เข้ามา
นั่นแหละอ้าปากด้วย
ตอนที่โกไป ขนาดตอนโกไปมองเห็นโกไปเข้ามาขนาดเรานอนร้องไห้ทุกวันเลยคิดถึงบ้าน มันคนละสมัยแล้วคนมาเรียนยังไม่โทรศัพท์ใจแต่ไม่ให้โทรศัพท์ผมมีโทรศัพท์ผมมีคุณรู้เองดีกว่า โทรศัพท์พี่
โอเคถือว่ารู้จักจังหวะบิดไปขวาแล้ว
วันนี้ทำให้ได้เหมือนพี่นะลูกนะ
ที่ว่าอยู่
ไปแล้ว
วันนี้ทำให้ได้เหมือนพี่จ้าไปเลย
เบอร์ที่โบก็
แม่ บิดหน้าด้วยลูก
บิดหน้านะ เวลาหนูว่ายหนูต้องเอียงหัวไหล่ด้วยนะหนูยกแขนไม่ได้หนึ่งสองสามคว่ำ
ตอนที่เขาไปกระโดดน้ำ
หนูว่ายยก
เดี๋ยวไปพักกันไปเลย
คว่ำหน้า
อ๋อ
บิดหน้าบิดหน้าไม่ยกหนูไม่ยกหนูไม่ต้องมองข้ ไม่มองข้างล่างอย่างเดียว
เข้าใจอยู่
คว่ำลงนี่บิดหน้า
ไปโลดบ่เป็นหยังดอกไปโลด
บิดหน้า บิดหน้าถูกต้องบิดเตะขา
เออ
อ้าว
แขนเอามีป่วยไว้จังไหน
ไปโลดไปได้อยู่เป็นหยังดอก
แมน
ไหลออกกับหมอเลย
เออแมน
หนูไม่ต้องไปมองข้างหน้า เข้าใจไหมคะ เวลาหนูว่ายหนูไม่ต้องไปมองข้างหน้าเดี๋ยว
โอ้มา สั่งฝันแกไม่เห็นมันบ่อย
กระโดกระโดวะ
น้อง
ถ้าเรายืดตัว
อีหล่าก็รอติล่ะรอน้องก็นั่ง
เตะขา
ตอนนั้น
รออยู่นี่ก็ได้
ลูกมากไม่ว่าลูก
โอเค
เลยไม่ว่าลูกแข่งมาลูก
รู้
พอได้ยิน
จำมา
ตอนมอง
เตะขาให้เร็วยืดตัว
จ้า
โอเคไหมครับ
จ้าจ้าว่า
ก็คือเลย
บอเอาออกมาข้างนอก
แขนหนูไงแขนอยู่หลังหู
อันนี้จั่งแม่นอันนี้จั่งคืออันนั้นเบิ่งบ่รู้ดอกคันบ่มานำกัน
อ๋อคือ
เดี๋ยวให้น้องทำให้ดู
ดูน้องเขา
หนึ่งสองสามพุ่งมาก้ม
มารับของอีหยัง
เดี๋ยวเอาใหม่น้องดำไปทำไม เอาใหม่ค่ะ หนูต้องแขนอยู่หลังหัวดูนะหนึ่งสองสาม
โอ้ท่านแล้วอีกโดน
อ๋อ
เนี่ยหนูต้องยืดตัวออกแล้วเตะขาไปเลย
อยู่ ฮะ
อยู่ไพ่มาเมื่อไหร่น้ำ
น่าจะออกพรรษา
บ่สั่นเจ้าของจะเคลียร์ตังค์เลยหรือว่าจะเคลียร์ตังค์
แต่สิแล้วท่านบ่
โอเค
หรือว่า
เห็นไหมเห็นไหม
เออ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 
มีแต่คนว่าจะสาวหน่อยว่าสาวหน่อย
ได้ตอนแรกเขาคิดว่าเขาท่านเดเคลียร์เงินเจ้าของก็ไปเอาเบียร์เพิ่มก่อนจังเอานั่นมาที่หลังจังอันนั้นมาขึ้นที่หลังก็ได้เอาสั่นบ่
มา โอ้
เบียร์มันบ่พอแม่นบ่
ยืด
อ๋อเออเออ
ตั้งใจ
หนึ่งสองสามคว่ำหน้ายืดตัวเตะขาเร็วๆหัวลงอีกหัวลงอีก ยืดแขนออกยืดแขนออก
เออ
ยืดขึ้นก่อนหนูต้องยืดแขนแขนหนูห้ามงอ เอาใหม่
เออได้สักพักใหญ่ๆเดี๋ยวบ่ผู้ละอีว่าหัวก็มาเลี้ยง
โอเคหนึ่งสองสามยืดตัวออกเตะขาคว่ำหน้านั่นแหละตีเร็ว
สักคำๆจังหน่อยเดี๋ยวบ่ เออเจ้าของอยู่ว่าโอเคเนาะคำๆจังหน่อยเนาะ อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวเขาโทรบอกเจ้าของ
ใจเย็นๆใจเย็นๆช้าๆ
คนเดียว เด็ก เด็กคนเดียว
ไปอีกนิดนึงเห็นไหม พุ่งเองสิพุ่งเองสินิดเดียว เดี๋ยว ตั้งหลักก่อน มือประกบ แขนสองข้างต้องอยู่หลังหูเนี่ยเวลาหนูยืดขึ้นเห็นไหมคว่ำลงต้องอยู่นี้ นี่ยืดให้ตรงโอเคไหมครับ พร้อมเตะขาหนึ่งสองสามคว่ำ มือไม่ปล่อย มือห้ามปล่อย ถ้ามือปล่อยเราจะลอยไปข้างหน้าไม่ได้
แม่ผมจะของเด้อมื้อแลงน่ะเขานัดกันอยู่ร้านเจ้าพิมพ์พะนะ
โอเค ถือว่าลอยได้แต่ช้าๆมือห้ามปล่อย
สิได้ไปเพราะแต่ฝนตกห้องเยี่ยมๆนี่สิได้เห็นหน้ากันบ่
หนึ่งสองสามคว่ำ ยืดตัว เตะขา
มื้อแลงนัดกันร้านเจ้าพิมพ์พะนะ
นี่
บัดนี้มาหาฟ้าห้องเยี่ยมๆอยู่อะ
หนูขึ้นมาเนี่ย
แม่มันเขาแย่มึงสิแหม
แมนแมนว่าจะเป็นนี่ล่ะช่วงนี้ล่ะ
เหลือแค่กำลังขาแล้วเนี่ย
4 โมง5 โมง
มื้อแลงหมู่อยู่อันผู้ใบแดงหมู่เนี่ยนัดกันร้านเจ้าพิมพ์เนี่ยแล้วหนูได้ยินเสียงบอก
หนูตั้ง
เชิดหน้าขึ้น
คนขายก็อยากขาย เออคนขายก็อยากขายแต่ก็เรียกตัวมันกระโดดย่ามแรงโพดเว้ย
น้อยกันเชียงลอยตัวได้ก็จะไม่จมน้ำยืดตัว
ย่ามมันได้ขายแหม ย่ามเขาก็ปวด
ยืดตัว ยืดตัว ยืดตัวจะได้เร็ว เออ เร็วมาก โอเค
สำหรับคลิปนี้นะคะเด้อพี่น้องคะก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ เบิ่งการ อัปเดตนะคะว่ายน้ำของจอมจุนค่ะพี่น้องคะนะคะส่วนสิฮอด12ชั่วโมงนี่ก็ถือว่าเอาการอยู่เด้อค่ะพี่น้องคะนะคะจั่งใดก็ขอให้ทุกคนทุกท่านเด้อค่ะเด้อนะคะ กำลังนะคะหาเทื่อเพื่อนะคะเพื่อ สนจิตสนใจจั่งซี้แหมค่ะอยากให้ลูกให้หลานได้เรียนได้ ศึกษาในทางน้ำ ก็พอได้อยู่ค่ะพี่น้องคะนะคะก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องคะเบิ่งไปคือเพิ่นก็บ่ได้ถิ้มปะปล่อยเนาะค่ะพี่น้องก็ให้ มีโคชมีครูบาอาจารย์เพิ่นคอยสอนคอยเบิ่งคอยแยงกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะก็คอยเบิ่งคอยดูแลสอดส่องเนาะค่ะเนาะก็บ่ให้ลูกเรามีอันตรายจ้ะพี่น้องคะก็อาทิเช่นก็จั่งซี้ล่ะค่ะนะคะเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆซุคนเด้อจ้าเด้อเฮงๆรวยๆปังๆกันจ้าบ๊ายบาย